สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มาฝากกันค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีแนวทางเด็ดๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแนวทางของเราได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลกับแนวทางของเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเรานะคะก็ยังมีกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะ มาให้คุณผู้ชมเนาะใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะเลขเด็ดของเรากับแนวทางหวยลาวซุปเปอร์จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เลขตารางมีหมายเลข สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า ค่ะ เด่นหมายเลขสาม รองหมายเลขห้า จับคู่สองตัวเด่นมีหมายเลข สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ค่ะ จับคู่สามตัวเด่นมีหมายเลข สาม สอง ห้า สาม เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง แปด ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมจะเลือกนำเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ ที่เราได้เน้นไว้ให้แล้วไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวซุปเปอร์ที่เรานำให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง เพื่อนำไปพิจารณาในการเลือกซื้อหวยลาว ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางหรือว่ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ที่เรามีแนวทางเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยลาว หวยฮานอย หวยมาเล หวยพม่า หวยหุ้นนะคะ เรามีครบจบที่เดียวเลย สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ